สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้เจอกับเราสองคนค่ะ ดิฉันหทัยชนกสมมิตรค่ะ
และดิฉันรัตนมนเทศใต้ค่ะ
วันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันที่สาระน่ารู้สาระแรกกันก่อนนะคะ
ค่ะเริ่มกันที่สาระแรกนะคะไปกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของคุณพีรพงศ์สกุลดีนะคะรายงานว่านายชาลีสกลวารีกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาค่ะก็ได้ชมการแข่งขันฟุตบอลชุมชนชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในเมืองมักกะซึ่งก็เป็นรอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะผลปรากฏว่านะคะการแข่งขันทีมชุมชนมาลีเอาชนะทีมชุมชนไทยไป สามต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ไปครองได้อย่างสำเร็จค่ะโดยกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดาได้ให้กำลังใจแก่ทีมชุมชนไทยที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวไทยด้วยค่ะ
จากสาระแรกมาดูกันที่สาระที่สองนะคะ ทางด้านของคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆค่ะ มีการรายงานในเรื่องของโครงการ Friendship to Friend Trip to นะคะ วันนี้เสนอเป็นตอนที่หกนะคะ วันนี้ทางด้านของคุณน้ำฝนบุญยวัฒน์ค่ะ ผู้อำนวยการททท.สำนักงานซิดนีย์นำสื่อมวลชนนะคะ ได้ไปเที่ยวอุทยานอ่าวพังงาเพื่อชมความงามของเกาะตะปูค่ะ แล้วก็เขาพิงกันหรือว่าเกาะเจมส์บอนด์นะคะ สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะคะ สถานที่ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยรู้จักกันดีแล้วก็มาเที่ยวกันมากด้วยค่ะ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ อยากให้ทางคณะสื่อมวลชนจากออสเตรเลียค่ะ ช่วยกันโปรโมทให้คึกคักอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะสำหรับสาระน่ารู้ที่เรานำมาฝากกันในช่วงแรกนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะไปต่อกันที่สัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุพจน์วรมาลียังอยู่ที่เคปทาวน์นะครับวันนี้สัมภาษณ์ต่อเนื่องกับเจ้าของ eyspa ครับคุณสุภรดามหัทธนกุลสวัสดีครับพี่ไอครับ เอาละครับสนทนาทิ้งไว้คราวที่แล้วนะครับพี่ไอว่าลูกค้าครับของ eyspa เป็นใครบ้างครับ
ลูกค้าของเราก็มีทั้ง local นะคะ
ครับ
แล้วก็มีทั้ง tourist เพราะว่าสถานที่ของเราเนี่ยอยู่ใน
ครับ
ใน waterfront
อือหือ
ซึ่ง waterfront เนี่ยเป็นสถานที่ที่รับ tourist มากที่สุด
คือเป็นลูกค้า walk in เข้ามาเมื่อเห็น eyspa ของเราใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเขา
ค่ะ
บริการของเรานะครับที่มีชื่อเสียงส่วนใหญ่ลูกค้าชอบใช้บริการนี่จะเป็นประเภทไหนครับ
ก็ ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าเข้ามานะคะ
ครับ
จะมาเพราะว่ามานวดไทย
อ๋อนวดไทยนะครับ
ค่ะ หลังจากที่รับบริการแล้วนะคะ
ให้บริการครับครับ
จะมีบางรายเขาจะบอกว่าไปมาทั่วโลกแล้วไปใช้บริการนวดไทย
อืม
แต่ที่นี่คือที่ที่ดีที่สุด
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ผมฟังแล้วขนลุกเลยนะฟังแล้วชื่นใจมากเลยนี่ลูกค้า feedback มาเองเลยใช่ไหมครับอืม
ค่ะ แล้วก็หลายรายที่เป็นคนที่นี่เนี่ยก็คือจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแม้กระทั่ง
ครับ อืม
tourist
อืม
tourist มาครั้งหนึ่งก็นัดต่อที่จะมาใช้บริการต่อ
อ๋อ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขยายร้านใหญ่โตไปเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับกับเจ้าของร้าน iSpa นะครับคุณสุภรดามหัทธนกุลครับขอบคุณพี่ไอครับ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ในอินเดียแต่โบราณนั้นมีค่านิยมว่าคนเราแต่ละคนนั้นเมื่อเกิดมาสังกัดวรรณะไหนก็มีชาติกำเนิดสูงส่งตามวรรณะที่ตนสังกัดเช่นคนที่เกิดมาเป็นวรรณะกษัตริย์ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงวรรณะพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นชนชั้นสูงวรรณะแพศย์ก็เป็นชนชั้นสูงส่วนใครเกิดมาในวรรณะศูทรวรรณะจัณฑาลถือว่าเป็นคนชั้นต่ำถ้าใครเกิดมาในวรรณะชั้นต่ำเขาก็ถือกันว่าเป็นคนชั้นต่ำอยู่อย่างนั้นตลอดไปคติอย่างนี้หรือคติที่บอกว่าคนจะสูงจะต่ำจะเลวจะประเสริฐก็เพราะวรรณะที่ตัวเองสังกัดนั้นทำให้คนชั้นล่างได้รับผลกระทบเป็นอันมากเพราะอะไรเพราะทำดีอย่างไรก็ไม่มีโอกาสก้าวหน้าในทางสังคม วันหนึ่งเมื่อพระพุทธองค์เสด็จอุบัติขึ้นมาจึงตรัสสอนใหม่ว่า จงอย่าวัดคุณค่าของคนจากชาติกำเนิดแต่จงวัดคุณค่าของคนจากการกระทำของเขา
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับวันนี้ผมอยู่ที่กรมการกงสุลนะครับก็มาที่กองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศแล้วก็วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสวัยปิดเมืองนะครับนักการทูตชำนาญการนะครับประจำกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ ห่างเหินกันไปนานพอสมควร
ครับ
ครับวันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจมาพูดคุยให้เป็นข้อมูลแล้วก็เป็นสาระที่จะเตือนภัยท่านผู้ชมบ้างครับวันนี้
ครับ ก็เรื่องเดิมนะครับ แต่ขอย้ำอีกอีก สักนิดหนึ่งเพราะว่าระยะนี้เนี่ย
ครับ
มันเยอะขึ้นคือภัยผู้หญิงภัยผู้หญิงไทย
ครับ
ตกเป็นเหยื่อ ยาเสพติด
ครับ
กับการแต่งงานเนี่ยครับ
ครับ
ปัญหาที่หนักตอนนี้คือเรื่องยาเสพติด
ครับ
นะครับ ผู้หญิงเราเนี่ยติดคุกในต่างประเทศปัจจุบันนี้ก็เกือบสี่ร้อยคนละ
ครับ
สามร้อยห้าสิบกว่าสุดท้ายนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือ รอโทษประหารเนี่ยยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคน
ครับ และที่เหลืออีกสามร้อยกว่าเนี่ยก็ โทษก็ไม่เบานะครับ
ครับ
ก็ ส่วนใหญ่ก็จะถูกโทษประหารชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็ขอเตือนว่าท่านที่อยาก มีแฟนเป็นคนต่างชาติ อยากจะมีปัญหาชีวิต อยากจะหาเงิน
ครับ
มาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย ให้คิดก่อนนะครับ เพราะว่าพวกนี้พวกยาเสพติดเนี่ยเขามี
มีวิธีการ
เขาก็มีวิธีการแล้วก็มีวิธีการ
โน้มน้าวด้วยวิธีการล่อลวง
คือเขาหาวิธีการหาคนหาคนที่มีอย่างรายล่าสุดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
รายล่าสุดเนี่ย มีแฟนเป็นคนอิตาลี
ครับ
รายนี้ถูกจับที่สิงคโปร์เพิ่งเพิ่งขนเป็นครั้งแรกเป็นแฟนอิตาลีก็ทะเลาะกันก็ถูกทิ้งไป
ครับ ครับ
ตัวเองก็มีลูกต้องเลี้ยง
ครับ
อ่าก็มีมีคนไนจีเรีย เข้าไปเข้ามาหาก็ ก็ สร้างความสัมพันธ์
ครับ
นะพอตายใจก็นี่แหละเสนอ ให้ไป
และรายนี้รายนี้หมายว่ารู้ไหมว่าขนยาเสพติดไปหรือว่าเขาชวนไปเที่ยวอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น
สุดท้าย รายนี้เข้าใจว่าไม่รู้นะครับก็คือก็มาเป็นแฟนคนต่อไปหลังจากแฟนอิตาเลียนนั่นแหละ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ ก็ให้ช่วยถือของอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยพอมีปัญหาก็มันจริงๆแล้วนะเราบอกว่าเราไม่รู้เรื่องเนี่ยไอ้ประเทศไม่ว่าตำรวจไทยหรือตำรวจที่ไหนเขาก็ไม่ฟังนะครับเขาถือว่าความเป็นอยู่ที่ใครของอยู่ที่ใครคนนั้นก็ผิด
ครับ ครับ
ของของของผิดกฎหมายทุกทุกประเภทนะครับ
ครับ
นะครับพวกนี้เขาลงทุนนะครับบางรายลงทุนเป็นแฟนลงทุนแต่งงานพอท้องแล้วให้ไปหาญาติประเทศเขาหรือประเทศอื่น
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ
ครับ
ยาเสพติดนะครับแล้วอีกประการหนึ่งก็คือ พวกที่เห็นคนอื่นกำลังประสบความสำเร็จในการมีแฟนเป็นชนต่างชาติ
ครับ
ก็อย่าแต่อย่าลืมนะครับว่าชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันเขาประสบความสำเร็จไม่เราทำแบบเขาเนี่ยไม่
ครับ
<laughs> ได้หมายความว่าว่าเราจะได้อย่างเขานะเราจะตกเป็นเหยื่อ
ครับ
แต่จะไปเป็นภรรยากับไปเป็นคนใช้อยู่ในบ้านเขา
ครับ
นะครับเพราะว่าเขารู้เนี่ยเขารู้ว่าเราต้องการอะไรเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการเหยื่อเขาก็ดูความต้องการของเราเขาก็ เขาจะเอาจุดประเด็นนี้มาหลอกเรา
ครับ
นะไม่งั้นมันก็หลอกไม่ได้
ครับ
นะครับ มันก็เลยก็เป็นอย่างนี้แหละไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่า
เตือนกันแล้วเตือนกันอีก
เขาก็ ใช่
เตือนกันแล้วเตือน
เขาก็ใช้วิธีอื่นๆใหม่ๆ
ครับ ครับ
ไอเราคนของเราก็เห็นความสำเร็จของคนอื่น
ครับ
นะครับ เนี่ยปัญหาก็เลยเกิดขึ้นเนี่ยเด็กผู้หญิงสมัยใหม่ก็เห็นสูตรสำเร็จมีแฟนเป็นคนต่างชาติรวยๆเหมือนที่คนรุ่นเก่าเขาเป็นมา
ครับ ครับ
สุดท้าย มันก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่คนรุ่นเก่า
ครับ
ก็ได้รับอาจจะกลายเป็นทาส
เพราะคนรุ่น คนรุ่นเก่าเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความรัก
ในบ้านในเรือน ครับ
หรือความสนิทสนมกันแล้วก็อาจจะแต่งงานกันจริงๆเพื่อหวังใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆแต่รุ่นใหม่ส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องของการหลอกลวง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
วัตถุนิยม
ว่าไป วัตถุนิยมคือ
<laughs> ทั้งคู่ ทั้งสองฝ่าย
ต่างคนต่างพอใจเรื่องของวัตถุนิยมเรื่องเงินทองร่ำรวย
ฝ่ายฝ่ายเราก็ต้องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของครอบครัวฝ่ายเขาก็ต้องหาคนไปใช้ประโยชน์
ครับ ครับ ใช้ประโยชน์ในเรื่องขนยาเสพติดหรือไม่ก็เรื่องของไปเป็นคนใช้เขา
นะครับ ครับ เอาไปใช้เอาไปใช้ประโยชน์ <laughs> เอาไปเลี้ยงคนแก่อะไรเงี้ย
ครับ
นะครับก็ใช้วิธีนี้แหละ
นะครับ ครับเป็นข้อมูล ซึ่งน่าสนใจเรียกว่าเป็นภัยเป็นภัยแล้วก็เป็นปัญหาของคนไทย ในเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องใหม่ๆซึ่งวันนี้ก็เรียกว่าเรามาอัปเดตข้อมูลในเรื่องนี้เพื่อเตือน เตือนปัญญาคนไทยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับที่ จะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพต่างชาตินะครับวันนี้ขอบคุณคุณสวัยปิดเมืองนะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
มาถึงช่วงปฏิทินต่างแดนนะคะ มาดูกันที่ปฏิทินแรกกันก่อนค่ะ เริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ทางด้านของนายมาริศเสงี่ยมพงศ์ค่ะ เอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รานะคะ ได้เป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงอาหารค่ำเพื่อต้อนรับนายกฤตตันคณารัตน์ค่ะ เอกอัครราชทูตนะคะที่ปรึกษาและครอบครัวที่มารับหน้าที่ใหม่ แทนนายศักดิ์ศรีพรหมโยธีที่ครบวาระไปประจำที่กระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ใช่แล้วเลยค่ะ ไปต่อกันที่ปฏิทินที่สองนะคะไปกันที่ประเทศเยอรมนีค่ะ ขอเชิญนะคะเที่ยวงานลูกทุ่งไทยมีการแข่งขันประกวดร้องเพลงด้วยนะคะสำหรับงานนี้ค่ะ เป็นการร้องเพลงลูกทุ่งชิงโล่เกียรติยศถ้วยรางวัลของกงสุลใหญ่ณนครนะคะแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองค่ะ พร้อมกับเป็นการแสดงนาฏศิลป์แล้วก็บันเทิงต่างๆ มากมายเลยนะคะ ที่เบอร์กิสแกรดบัชนะคะในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นั่นเองค่ะ เปิดรับสมัครนะคะจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ
ค่ะก็ใครที่สนใจก็สามารถไปสมัครกันได้ไปโชว์ความสามารถกันได้เต็มที่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีข่าวสารนะคะหรือว่าเรื่องราวที่อยากจะให้พวกเราประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกต่อคุณผู้ชมแบบนี้ก็ส่งเข้ามาได้ที่อีเมลของเรานะคะ ไทย โอเวอร์ซี วัน แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ
รวมไปถึงนะคะหลายๆท่านที่อยากจะติดตามชมย้อนหลังด้วยนะคะสามารถเข้าไปได้ที่ YouTube นั่นเองค่ะ โดยพิมพ์คำว่า Thailand Report นะคะตามด้วย สองพันสิบสาม ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะชื่อตอนที่คุณอยากทราบ หรือว่าวันเดือนปีนั่นเองนะคะพิมพ์เข้าไปได้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถรับชมได้นะคะผ่านทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะแล้วก็ช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวีและรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน